มาทำขนมชั้นอัญชันแบบหอมเหนียวนุ่มอร่อยข้ามวันกันค่ะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย โดยกวางจะใช้เป็นน้ำสะอาดใส่หม้อต้มไว้ ตามด้วยดอกอัญชัน ต้มให้ออกสีตามที่ต้องการ ได้แล้วจะปิดไฟและบีบน้ำมะนาวใส่ลงไปนิดหน่อย น้ำอัญชันที่โดนมะนาวเขาจะออกเป็นสีม่วง เอาเทกรองผ่านกระชอนพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นจะเอาน้ำกะทิใส่หม้อต้มไว้ ตามด้วยเกลือป่น และน้ำตาลทราย ตั้งไฟต้มให้น้ำตาลละลายเลย ได้แล้วจะปิดไฟพักไว้ให้อุ่นเย็นก่อนค่ะ แล้ววันนี้กวางจะใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนดอกเดซี่ขนาด ห้า เซนแบบนี้ ใช้น้ำมันพืชทาบางๆที่พิมพ์สักหน่อย และจะยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดให้พิมพ์ร้อนเลย จากนั้นจะแป้งมันสำปะหลังใส่อ่างผสมไว้ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า และน้ำกะทิที่พักไว้ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ นวดนวดให้แป้งละลายเข้ากันเลย พอแป้งละลายเข้ากันดีแล้วจะใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไป นวดนวดให้แป้งละลายไม่เป็นเม็ดเลยนะคะ ได้แล้วเอาเทกรองผ่านกระชอนแบ่งใส่ถ้วยไว้ แล้วก็จะแบ่งออกใส่ถ้วยเล็กไว้นิดนึง ใส่สีผสมอาหารสีเหลืองไข่ลงไป คนๆให้เข้ากันก็ใช้ได้เลยค่ะ แล้วจะเอาในส่วนของน้ำสะอาด ผสมกลิ่นมะลิ คนๆให้เข้ากัน และเอาเทใส่ในน้ำกะทิหนึ่งถ้วย คนๆให้เข้ากันเลยค่ะ และจะเอาในส่วนของน้ำอัญชันเทใส่กะทิอีกถ้วย จะได้เป็นสามสีแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของพิมพ์ที่นึ่งไว้ร้อนแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาน้ำแป้งสีเหลืองมาคนๆ ใช้เป็นหลอดบีบดูดน้ำแป้งขึ้น หยดลงไปตรงกลางกลมๆให้เต็มเลย ประมาณนี้ แล้วก็จะปิดฝานึ่งไฟแรงที่สามนาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย คนๆน้ำแป้งสีขาวและตักครึ่งช้อนชา ใส่ไปตามกลีบดอกแบบไม่ต้องเต็มนะคะ ประมาณนี้ และจะปิดฝานึ่งไฟแรงที่ห้านาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย เอาน้ำแป้งสีม่วงมาคนๆและตักครึ่งช้อนโต๊ะ หยอดใส่ลงไปเลย ได้แล้วจะปิดฝานึ่งไฟแรงที่ห้านาที ครบเวลาเอาน้ำแป้งสีขาวมาคนๆ ตักครึ่งช้อนโต๊ะและหยอดอีกชั้นค่ะ ได้แล้วจะปิดฝานึ่งไฟแรงอีกห้านาที ครบเวลาจะคนๆน้ำแป้งสีม่วง ตักใส่ให้เต็มพิมพ์เลยค่ะ ในส่วนของชั้นสุดท้ายนี้กวางจะนึ่งไฟแรงที่ ยี่สิบ นาทีนะคะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลย ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ ของกวางทั้งหมดจะทำได้ ห้าสิบสาม ชิ้น พอขนมเย็นสนิทแล้วจะแกะได้ง่ายๆล่อนๆแบบนี้เลย กวางใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนลายดอกเดซี่แบบนี้นะคะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ น่ากิน จะได้ขนมสีสวยเนื้อนุ่มนิ่ม ลอกชั้นได้แบบนี้เลย ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ